ก็ต้องกราบสวัสดีคนไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft นะครับ Minecraft มาขอสร้างโลกก่อน เอา โลก เราจะสร้างไอ้นั้นนะครับ เราจะสร้าง เราจะสอนสร้าง เราจะสร้างปราสาทเฟอร์นันแล้วเราก็จะสร้างเมืองไปด้วยในตัวนั้น แต่ว่าเราจะสร้างบ้านก่อนครับ โอเคมาตั้งชื่อเลย แทนคาวแทนซิตี้ แทนซิตี้นะครับ นี่ครับแทนซิตี้ได้แล้ว เราจะตัดต่อไปในเกมเลยนะครับ โอเคครับ เราสร้างเลยนะครับ เราปรับอะไรเสร็จแล้ว มาสร้าง world ใหม่ สร้าง world กันเลยนะครับ รอหน่อยนะ มันค้างๆ ขอ generate world มาครับ เราหา อะไรนะ ถ้าขึ้นก็ ครับวันนี้ โอ้โห เรามาเกิดกลางป่าเลยนะ ไป เดี๋ยวเราเดินหา สถานที่ดีๆนะ เฮ้ย โอ้ ใคร คิดว่าไบโอมนี้เป็นไบโอมที่คิดว่าน่าจะได้นะ เดี๋ยวเราจะสร้างแถวๆตรงนี้นะ เป็นบ้านหิมะนะ เพราะว่าเราอยู่ใกล้ๆหิมะ เราต้องสร้างบ้านหิมะนะครับ มา กด E ใช่ไหม ใช่ เราเอาอะไรดีครับ เป็นบ้านหลบหิมะแล้วนะ แล้วก็หาบันไดนะ บันได อะไรไง แล้วก็ประตูก่อน ประตูด้วย ประตูน่าจะอยู่โหมดไหนนะครับ ประตูน่าจะอยู่หมด อันไหนนะ อยู่หมดนี้ปะใช่ไหมไม่ใช่ น่าจะอันนี้ไงครับ เราจะเอาประตูแบบนี้เลยจะกันพายุหิมะนะครับ มากดอีกครั้ง สำหรับ Minecraft Java Edition มันก็ บังคับยากหน่อยนะ Minecraft Java Edition หรือ Minecraft Com นั่นแหละ บังคับยากมากนะครับ เอานี่ไงผมก็ว่าอยู่กดลงกด เดี๋ยวเราขอเอาพื้นหน่อยนะครับ เพื่อความรวดเร็วเดี๋ยวเราจะสร้างโครงรอนะครับขอตัดต่อ โอเคครับตอนนี้เราได้นะเสร็จแล้วนะ แล้วก็ทุบอันนี้ทิ้งเลย ลงก่อนครับลงก่อน ค่อยๆไต่ลง ทุบไป2บล็อกเลยครับ ไปบล็อกที่4เดี๋ยวขอลงหน่อย ให้มันอยู่เหนือพื้นประมาณนี้นะครับแล้วโครงเขาโครงเดี๋ยวเราก็อีกทีนึงนะขอตัดต่ออีกทีนึงเขาโครงเดี๋ยวเราขอวางโครงหน่อยนะ โอเคครับเขาโครงแล้วก็ เสร็จแล้วเนาะ เขาโครงสำหรับการวางพื้นเนาะ ต่อไปมาทำกำแพงกันเลย อุ้ย ใช้เวลานานมากกว่าจะวางโครงได้นะครับโอ้ตอนกลางคืนแล้วด้วย ก็เราวางที่นอนเลยแล้วกัน นั่นอยู่ไหนอะที่นอน ตรงนี้ไงตรงนี้แหละ แปลงเกษตรกรรม มีด้วยเหรอเวอร์ชันนี้ มีด้วยจริงๆด้วยครับไหนไหนที่นอนครับไหนไหนเราหา ใครเห็นที่นอนแบบแววแววก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปอุ้ยนี่ไงเพียบเลย เอาที่นอนสีขาวนะครับ จะได้เข้ากับบรรยากาศ เดี๋ยว คราวหน้าเดี๋ยวเราจะ สร้างบ้านแนว black white ให้ดูนะ black white นะ สร้างบ้านแนว black white นะ เดี๋ยว สงสัยต้องลงครับ นี่นอนเอาไม่ถึง โอเค ผมว่า เราสร้างพื้นกันดีกว่าไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มาสร้างพื้นหินหยาบ ขับยาก ยากโคตร ยาก ชิป กดชิปเพื่อลงนะครับกดชิปเพื่อ ยกขึ้นสูงมาก ที่ผมสร้างพื้นนะครับเพราะว่าเราจะได้วางที่นอนได้ตรงเป๊ะๆพอดีกับที่เรา วางแบบเอาไว้นะ ซึ่งเราวางแบบเอาไว้เรียบร้อยแล้วอยู่ในเฮ้ย ตกใจหมดเลย พื้น มี creeper แกเข้ามาในบ้านฉันได้ไง รีบนอนดีกว่าครับพวกนี้มันเป็นเถื่อนครับ มนุษย์เถื่อน ผมว่ารีบนอนดีกว่า ก่อนที่มันมนุษย์เถื่อนมัน จะทำร้ายพวกเราไปมากกว่านี้ ฝันหวานเฮ้ยมันชื่อว่าฝันหวานด้วยครับ ฝันหวานนะ บ้านเราก็ยังไม่สมบูรณ์สักทีนะครับ เดี๋ยวใช้ไม้แปรรูปอันที่1นะครับ คลิปนี้อาจจะยาวประมาณ14 นาทีนะครับ แต่เราจะมี EP 2 ต่อด้วยนะครับ คลิปนี้คาดว่าจะมี EP 2 ต่อด้วยนะ ยังไงก็ต้องมีแล้วแหละ EP 2 ผมว่ามีแน่นอนแหละ EP 2 รอคลิปหน้า ใครอยากให้มี EP 2 บ้างครับ คนนั้นแหละ ชอบดู Minecraft และผมว่าใคร อยากให้มี EP 2 มา เฮ้ย เดี๋ยว ก่อนครับ ทุกคนท่านผู้ชม เฮ้ยท่านผู้ชมครับ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรครับ เฮ้ยใครรู้จักคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เฮ้ย มนุษย์หิมะ นี่มันคือ ซอมบี้หิมะครับซอมบี้หิมะใครรู้จักด้วย ใครรู้จักคอมเมนต์ด้วยนะครับ คนติดตามรู้จักบางคนนะครับ อาจจะมีคนรู้จักมนุษย์หิมะ ในเกมนี้ก็มีอาจจะมีสักคนก็ได้นะครับ มี EP 2แน่นอนเลยดูจากโครงละ สัก โอเค คิดว่าน่าจะมีนะครับ EP 2 มีแน่นอนเลย 100% สักเวลาประมาณ 14 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้าง EP 2 EP 2 จะอยู่วันพรุ่งนี้ ผมลืมคำสัญญาของคนไป คนดูบอกว่าวันนี้เนี่ยให้ทำ PUBG ซีรีส์นะครับ โอ้โห ไว้วันพฤหัสแล้วกันนะครับ วันพฤหัสเนาะ ผมทำให้ดูแน่นอนวันพฤหัสนะ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จสิ้นแล้ว โห เราผ่านไปไม่ถึงนาที เห็ดของเราโตแล้วนะครับ เรา เคย วางเห็ดเอาไว้นะครับ เราเคยเอาเห็ดมาทิ้งไว้นะครับ แล้วเห็ดผ่านไปไม่ถึง1นาทีนะครับ เห็ดมันก็โตเลย เร็วจริงๆ เห็ดเราเนี่ย เรา โอเคมาบินต่อ เราจะสร้างกระจกรอบทิศนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ แน่นอนต้องมีคลิป EP 2 แน่นอนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนครับ อย่าลืมไป ติดตามผมทั้งหมดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ LINE นะครับ LINE แอดนี้เลยนะครับ อันนี้คือ Instagram นะครับ โอเค อย่าลืมไปทำตามทั้งหมดนะครับมีข้อเสนอไม่มีข้อเสนออะไรนะครับ ใครมีช่องใน TikTok ก็เดี๋ยวติดตามนะครับ ใครมีช่องใน Facebook ถ้าติดตามมาเดี๋ยวผมก็ติดตามกลับครับ โอเคครับ แค่นี้นะครับ ก็จบคลิปนะ สวัสดีครับ